สบายดีจ้าพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่ติดตามช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอนนท์เด้อจ้ามื้อนี้บ่าวกุ้งสาวหมิงกลับมาเฮ็ดเวียกอยู่บ้านใหม่เฮาคือเก่าจ้าพี่น้อง สบายดีจ้าบ่าวกุ้ง
สบายดีพี่น้อง
อ้ามือดำมาเลย
มือดำ มื้อนี้ก็ มาลุยงานกันต่อพี่น้อง มาดัดเหล็กเฮาสิ เฮ็ดปอก มัดเหล็กเทคาน แต่เฮ็ดเองมันก็เวียกบ่ค่อยหลายพี่น้องก็ ตอนใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปนะสมิง
จ้าแม่น
ค่อยๆลุยไปพี่น้องเฮาก็ สะลอไปนำเฮ็ดไปนำ ถ้าเงินเดือนนำเนาะ
แม่นแล้วก็
ใกล้แล้ว
ค่อยๆเฮ็ดไป
อันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ
แม่นมื้อนี้ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสองก็
ยี่สิบสองก็พอดีเงินเดือนออกเนาะ
พอดี เงินเดือนออกก็ลุยต่อพี่น้องก็ซื้อ เครื่องมาลุยกันต่อ สะลอไปได้แต่ยังบ่รู้เด้ว่าสิได้เท่าใดเดือนเนาะ
แม่นอยู่เพราะว่า
บ่เกินร้อยร้อยปลายเนาะ
<laughs> ก็น่าจะบ่เกินเนาะ
เกินร้อยหนึ่งร้อยปลาย
แม่น แต่หลายเติบแล้วเนาะเฮ้ย
อืม โอ้ลมเย็นคักพี่น้อง
แม่นเนาะ
ก็ว่างๆว่างๆก็เลยพากันมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไป
เป็นตาอยากนอนแท้ นี่ก็บ่าวกุ้งเพิ่นก็
ทางหลังบ้านก็น่าสิได้เฮ็ดเองเนาะสมิงเนาะ
ได้ตัด
ก่อเองเทคานเอง
แม่น <laughs> ก็แม่นจะค่อยๆเฮ็ดไปเฮาก็เนาะ
เออประหยัด ประหยัดงบมาไปเนาะ
แม่น
เดี๋ยว จ้างหลายโพดมันสิบ่แล้ว <laughs> เซฟๆไปเนาะ
แม่นจะอันใดเฮาก็
เซฟงบไปเนาะ
ค่าจ้างสร้างอีกเนาะแล้วก็ค่าอันซื้อหั้นซื้อนี่อีกก็หลายอย่างจ้ะพี่น้องก็คันเราเฮ็ดเองมันก็จะประหยัดไปนำ
นี่ก็ประหยัดไปนำประหยัดค่าสร้าง
เราก็ค่อยเฮ็ดไปอืม
ค่อยเฮ็ดไป
ค่อยๆเฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อย ก็อยากช่วยอยู่เด้อเฮ้ย
เออช่วย
อยากช่วยบ่กุ้งเฮ็ดอยู่
เจ้าเฮ็ดบ่ได้ดอก <laughs> เจ้าเฮ็ดบ่ได้ดอกอันนี้ หนักงานตัวนี้
อันนี้ นี่ไม่เศร้านี่เฮาก็
ก็ว่าหนักก็บ่หนักเบาก็บ่เบา
แบบอันเนาะผู้หญิงเฮ็ด
อืมแต่ว่าบ่แม่นงานผู้หญิง
บ่ได้
งานผู้ชายอันนี้
มื้อเช้านี่ก็ได้พากันซื้อเหล็กหกมาสี่เซน
นี่ผมมาสิเส้นเฮ็ดปอก
นี่พี่น้องได้ซื้อมา
บ่อนสิเทคานจะได้ให้สามี ไปสำรวจเบิ่ง บ่อนเฮาสิ เทคาน แต่ว่าเหล็กเราก็ซื้อมาแล้วจักโตสามีก็ซื้อมาสิบโตเนาะ
สิบเอ็ดสิบสองประมาณนี้
สิบสองบ่สิบสองโต
ประมาณนี้
เหล็กใหญ่เหล็กเหล็กสิบใหญ่ ไป
ก็ยังแต่พวกเป็นอะไรเนาะ แห่ทรายเนาะเราก็ได้ซื้อมาเพิ่มอีก
แห่ทราย นี่สิซื้อทรายทรายหมดแต่ว่าแห่ยังใช้ได้อยู่ ใส่ไป
ซื้อมาไว้โบกเลยจ้ะพี่น้อง ให้บ่าวกุ้งเพิ่นเฮ็ดไปเนาะเดี๋ยวสามีจะพา
ก็
เลาะเบิ่งทางด้านหลังบ้าน
พี่น้องเนาะถามมาหลายบ่กุ้งเซาเฮ็ดเรือนแล้วบ่คือบ่เฮ็ดเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าเราก็ สะลอ สะลอเฮ็ดไปพี่น้องเขาเฮ็ดกันหยังไป
ก็
เอาตามต้นทุนเราเนาะ
แม่นเบิ่งสถานการณ์ไปนำพี่น้อง
ตามต้นทุนเรา
<laughs> เฮ็ดส่ำเรามี ค่อยเฮ็ดไปเฮ้ย มานั่งอยู่นี่เป็นตาอยากนอนแหล้วเนาะ มันแบบสูงลมเย็นเย็น อันนี้น้องนนท์บ่ได้เข้ามานำเลยจ้ะพี่น้องอยู่กับแม่เฒ่าเพิ่น ก็เฮ็ดได้หลายเติบแล้วจ้ะพี่น้อง ค่อยๆเฮ็ดไป มือจะดำเบิดเลย บ่ได้ใส่ถุงมือซ้ำ
ล้าง ดอกเฮ็ดงานในห่มพี่น้องสบายอยู่ เฮ็ดงานตัวเองเนาะบ้านเอง
แม่น <coughs>
ก็ อัน มีพ่อพี่น้องเพิ่นเม้นมาว่าบ้านนี่เฮ็ดไปฮอด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
แม่นแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ ก็ฮอดบ่แปดสิบประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนั้น
ก็เกือบๆไปแล้วเกือบแปดสิบไปแล้วยังอยู่ไดยังเพดาน
ยังอยู่
โบกทางในทางนอกแล้วก็เท ทางหลังนำ ก็สิประมาณ โอ้หลายแปดสิบหลายโซบ่ <laughs> บ่ฮอดดอกเนาะ ประมาณหกสิบเจ็ดสิบนี่แหละ
ประมาณหั้นก็ยังหลายอยู่ว่าบ่หลายก็เนาะ
โอ้ได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ดีใจแต่ว่ากูยิ้มเปื่อยเลย
แม่นดีใจแต่ก็ ค่อยเป็นค่อยไป เราก็เฮ็ด
อืมบ่โดนดอก
เท่าที่เรามีเนาะ
ขอเฮ็ดค่อยไปแหละ
มันสิ
ปีนี้แล้วดอกเนาะแล้วบ่ปีนี้
ปีนี้บ่ <laughs> อันนี้ยังให้คำตอบบ่ได้
น้องอนนท์น้องอนนท์แล่นมื้อนั้นก็พาน้องอนนท์มาเล่นโอ้ยเพิ่นจืดเอื้อกๆเลยพี่น้องดีใจ นั่นแหละเล่นกว้างสนาม สนามหน้าบ้าน
หลังบ้าน
มีบ่อนเล่นทางหลังบ้านก็มีบ่อนเล่นแต่ว่าทางหลังบ้านนี่สิกว้างบ่กุ้งนี่สิจ้องหลังบ้านหลายกว่าทางหน้าเพราะว่า อาศัยปลูกต้นไม้ต้นตอกเนาะเฮ็ดเป็น เอิ้นหยังบ้านสวน
บ้านสวนหลังน้อยๆ
เออสามี สามีเพิ่นจะได้บ้านสวนก็เลยจ้องทางหลังหลายๆแหน่เอาไว้ปลูกต้นม่วงต้นดอกไม้กินหมากนะปลูกผักปลูกหยังเนาะ
ปลูกผักปลูกหยังเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แม่นอ่าข้อยคิดว่าซั่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
หมากสะลงสาลีบ่อิหยัง
ให้น้องอานนท์เป็นคนเลี้ยง
เลี้ยงเป็ดน้องอนนท์
<laughs> เด้
เวลาเพิ่นเพิ่นพาหมู่เพิ่นมากินหมดบัดนี้
อืมกินโลดสิว่าแล้วใดเนาะกินโลดกินโลด <laughs> เด้พี่น้องเราก็ได้เฮ็ดไปหลายเติบแหละจะค่อยเฮ็ดไป มาเบิ่งเหล็กเฮาเหล็กที่เฮาซื้อไว้ตั้งแต่โดนๆแหละ ประมาณจักสิบเซนบ่เฮ้ยเนาะ
ประมาณนั้นแหละลืมแล้วนับเบิ่งอะ
นี่มันเหล็กที่เราซื้อไว้พี่น้อง โอ้สิบเซนเฮ้ยแม่นสิบเซนนี่ก็ซื้อมาไว้เตรียมจะเทคานทางด้านหลังบ้านเฮานี่ก็ให้อ่าบ่าวกุ้งเพิ่นดัดเหล็กหยังแล้วก็เฮาก็เอาเหล็กมาสอดใส่ไว้พี่น้องแล้วก็มัด มัดเหล็กไว้ นี่ก็ต้องได้เจาะอีกเจาะหัวเสา เจาะให้มันเป็นรูแล้วก็สอดเหล็กเข้าไป แล้วก็มัดบ่าวกุ้งเพิ่นสิเฮ็ดเองแล้วก็จะให้น้องชายมาซอยนำก็ประหยัดงบไปนำจ้าพี่น้องอันใดเฮาพอเฮ็ดเองได้เฮาก็เฮ็ดไปคันจะให้จ้างสร้างเฮาก็บ่ไหวคือกันพี่น้องหลายมันก็หลายอันหลายแนวเฮาอันใดพอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไป ก็จะได้สอดเหล็กใส่แล้วก็มัด ด้านนี้ก็แม่นจะได้ขุดแล้วก็ก่ออีกจ้าพี่น้องก่อให้ได้ระดับแล้วก็สอดเหล็กใส่แล้วก็มัดนี่เราก็ยังจะได้ซื้อทรายมาเพิ่มอีกก็ซื้อมาไว้โบกนำแต่ตอนนี้เราก็เฮ็ดตัวนี้ไปก่อน ดัดเหล็กไปก่อน ดัดเอาไว้ บัดแล้วเราจั่งมามัดเตรียมเทคานไว้ คลิปนี้สาวมิงก็จะขอลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องก็จะให้บ่าวกุ้งเพิ่นดัดเหล็กไปเนาะพี่น้องเราก็จะบ่รบกวนเพิ่น <laughs> ก็จะขอลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้องก็สาวมิงก็จะอัปเดตการสร้างบ้านให้เบิ่งเรื่อยๆให้เบิ่งทุกๆมื้อว่าคืบหน้าไปฮอดขั้นใดแด่ ก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้ก็เจอกันคลิปหน้า ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่คอยเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอนนท์ก็ขอฝากช่องลูกชายหน่อยเด้อจ้าน้องอนนท์รัชนนท์แล้วก็น้องสาวนำน้องคอนสอน เค สาม พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนจ้า สบายดี